วัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับ ขอรายงานตัวครับผม นี่คือกระดิ่งนะฮะ สถาบันของเราก็คือ Leading Riches Academy นะฮะท่านใดที่ยังไม่ทราบสถาบันของเรานี่คือชื่อนะฮะชื่อของสถาบันของเราทำอะไรบ้างครับ ก็คือการตลาดออนไลน์ครับ การตลาดออนไลน์เรามีอะไรบ้างครับหนึ่งการสร้างเพจนะฮะการสร้างเพจ ข้อ 2 การตัดต่อวิดีโอด้วยภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ตัดต่อวิดีโอนะฮะทำสไลด์ต่างๆนะครับ นี่คือสถาบันของเรานะฮะท่านใดที่ชมนะฮะว่าเรามีอะไรบ้างครับ ผมขอนำเสนอครับนี่คือหลักสูตรนะฮะอบรมภาคปฏิบัตินะครับ เราจะทำ YouTube ทำ TikTok แล้วก็ Instagram แล้วก็ Line OA ครับ นี่คือสถาบันของเราสอนนะฮะท่านใดที่มีสินค้าอยู่แล้ว ท่านใดต้องการโปรโมทสินค้า สถาบันของเรานะครับ สอนให้กับท่านครับ สอนในการสร้างตัวตนในโลกโซเชียลครับ ท่านฟังแล้วชมวิดีโอแล้วนะครับ ต้องการที่จะมาเรียนกับเรานะฮะ inbox มาสอบถามได้เลย หรือโทรเบอร์ข้างล่างก็ได้ครับ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนนะฮะ ของเราก็สอนมาหลายรุ่นแล้วนะฮะ ตั้งแต่รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 รุ่น 5 รุ่น 6 รุ่น 7 รุ่น 8 รุ่น 9 รุ่น 10 หลายรุ่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาภาพนะครับ ให้ท่านได้ชมด้วยนะครับ นี่ก็คือสถาบันของเรานะครับ ท่านใดที่ฮะอยู่ทางบ้าน เอ๊ะชมวิดีโอต้องการที่จะ มาเรียนกับเราก็ inbox มาได้เลยครับ หรือโทรมาก็ได้ครับ ยกเว้นอย่างเดียวคือหลับครับ ครับ ก็จาก โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ ขอรายงานครับ
นี่ผมส่งไปที่ไหนเนี่ยวัชรินทร์คือตัววแหวนนี่ผมมาจากนี่ครับโค้ชวัชรินทร์ตลาดออนไลน์ละลายลิ้นพันนะ ลิ้นพันนะอ่ะพอเสร็จปั๊บเราคนดูปุ๊บเอ๊ะโค้ชวัชรินทร์สอนออนไลน์มันคืออะไรนะฮะเห็นไหม ทีนี้ Google จับนะฮะเนี่ยสร้างเห็นไหมผมเอามาจาก โค้ชวัชรินทร์นะครับ ไปตัวนี้ก็มีนะฮะผมไปตัวนี้ดีกว่านี่คือคนอื่น นะครับคือคนอื่นเสร็จปั๊บ อันนี้คนอื่นนะฮะเห็นไหมเห็นไหมมีที่อยู่ ไหนนะคนอื่นนะฮะกดถูกใจสมมุติว่า เนี่ยผมดูจากคนอื่นนะฮะ ผมไปดูใน ไม่ต้องไปดูนะเลยไปที่ Facebook หลักเลยเนี่ย Facebook หลักนะครับวัชรินทร์บริสุทธิ์เห็นไหมครับเคาะไปเรื่อยๆผมไปเจอ นี่ผมแชร์มาจากไหน ทีนี้ กลับมาที่เดิมนะครับกลับมาที่เดิมวันนี้เรา import อย่างเดียวทั้งดนตรีทั้งเสียงเพลงทั้ง เอฟเฟกต์ทั้งอะไรนะฮะ ท่านบันทึก ต้นฉบับที่ท่านตัดต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะ เรียบร้อยทุกคนยังใครไม่เรียบร้อยบ้าง ใครไม่เรียบร้อยช่วยประกบให้หน่อยครับพี่ธัญญา ขาดตรงไหนอะไรตรงไหน นี่ ลูกค้าโดเมนเนี่ยฮะมันอยู่ที่ ธุรกิจของเราจะใหญ่เล็กแค่ไหน แค่ 2,500 ได้ตั้ง10 หน้าโอ้ย work นะฮะของผม10 หน้านะฮะ หน้าไหนไม่รู้เลย นะฮะ เห็นไหมชื่อ เห็นไหม วัชรินทร์999ตัวนี้เป๊ะเลย ทุกอย่างไม่ได้ตัวนี้ตัวเดียวครับ เพราะว่า789มีคนเอาไปแล้วเอ้ย999วัชรินทร์มีคนชื่อวัชรินทร์เหมือนผมนะ แล้วก็เอา999ไปเลยถ้างั้นนะฮะ ทุกอย่างชื่อนี้หมดเลยอะไรจะ perfect ขนาดนั้นนะฮะ ต้องคิดครับต้องคิดนะฮะ เห็นไหม ที่อยู่ผมขึ้นแล้ว เห็นไหมที่อยู่เห็นไหม ที่อยู่ขึ้นแล้ว นะใครอยากจะมาเรียนกับโค้ชวัชรินทร์เคาะที่อยู่มาแล้ว เคาะ